คุณพร้อมจะได้เห็นการปะทะสุดเข้มข้นที่อาจเปลี่ยนโฉมวงการฟุตบอลโรงเรียนไทยไปตลอดกาลหรือยัง ใช่แล้วเรากำลังพูดถึงรอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล 7 คนสุดยอด แชมป์กีฬา 7HD แชมเปียนคัพ 2025 ที่กำลังจะระเบิดความมันระหว่างทีมโรงเรียนหมอนทองวิทยากับทีมโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทนี่คือโอกาสที่แฟนบอลตัวยงไม่ควรพลาดเด็ดขาด สำหรับมือใหม่ที่อาจยังงงๆว่าฟุตบอล 7 คนคืออะไรลองนึกภาพฟุตบอลแบบมาตรฐาน 11 คนที่เราคุ้นเคยแต่ย่อขนาดทีมลงเหลือผู้เล่น 7 คนต่อฝั่งสนามเล็กลงการเล่นจึงรวดเร็วท้าทายและเต็มไปด้วยการบุกทะลวงแบบนอนสต็อปซึ่งเหมาะมากสำหรับนักเรียนมัธยมที่อยากโชว์ skill ส่วนตัวให้เต็มที่โดยทัวร์นาเมนต์นี้จัดโดยช่อง 7HD เพื่อค้นหาแชมป์โรงเรียนทั่วประเทศดูข้อมูลกีฬาเพิ่มเติมได้ที่ https://www.sanook.com/sport/ ปีนี้การแข่งขันเดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว โดยทีมหมอนทองวิทยาจากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นทีมนักล้มยักษ์ เพราะมักสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการโค่นทีมใหญ่ๆมาตลอดหลายนัด พวกเขาจะเผชิญหน้ากับทีมโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาททีมที่เคยคว้ารองแชมป์ในปี 2023 และกำลังหิวกระหายแชมป์สมัยแรกเพื่อสร้างชื่อให้โรงเรียนของตัวเอง แต่ที่นี่แหละคือจุดที่มันเริ่มน่าตื่นเต้น ทีมชัยนาทมีประสบการณ์จากปีก่อน แต่หมอนทองวิทยากลับมีโค้ชในตำนานอย่างอาจารย์สกล เกลี้ยงประเสริฐครูพละ มากประสบการณ์ที่เคยพาทีมโรงเรียนสุรศักดิ์ดักดิมีนคว้าแชมป์รายการนี้ถึง 3 สมัย นี่จะเป็นการพลิกเกมแบบไหนกันนะ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามการแข่งขันแบบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องชัยชนะ แต่ยังเป็นเวทีที่ปลูกฝังจิตวิญญาณนักกีฬาให้เยาวชนไทยช่วยพัฒนาทักษะฟุตบอลและความสามัคคีในทีมแถมยังอาจจุดประกายให้เกิดนักเตะดาวรุ่งคนต่อไปที่ก้าวสู่ระดับอาชีพได้เช่นเดียวกับหลายๆทีมที่เคยประสบความสำเร็จจากทัวร์นาเมนต์นี้ในอดีต อยากรู้ว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ไปครอง ตามมาดูถ่ายทอดสดกันเลย การแข่งขันจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ตรงกับปี 2025 เวลา 16:15 น.ณ สนามศุภชลาศัย หรือสนามกีฬาแห่งชาติที่แฟนบอลรู้จักดีสามารถรับชมผ่านช่อง Ch7HD ช่อง 35 หรือทาง YouTube ช่อง Ch7HD https://www.youtube.com/ch7hd ได้แบบฟรีๆไม่ต้องกังวลว่าจะพลาดโมเมนต์สำคัญ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือประเด็นที่อาจจุดประกายความเห็นต่างได้ ทีมหมอนทองวิทยาจะสามารถทำลายสถิติของโค้ชสกลได้อีกสมัย หรือทีมชัยนาทจะแก้ตัวจากความพ่ายแพ้ปีก่อนและคว้าแชมป์สมัยแรก คุณคิดว่าทีมไหนน่าจะชนะมากกว่าและทำไม ลองแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิเราอยากฟังมุมมองจากแฟนบอลทุกคนเพื่อให้การสนทนานี้สนุกยิ่งขึ้น